สำหรับองค์กรที่จัดในเรื่องของโครงสร้างค่าจ้างนะครับแบ่งออกเป็น สิบ เลเวล ซึ่งตั้งแต่เลเวลที่ หนึ่ง ก็คือระดับพนักงานทั่วไปนะครับเลเวลที่ สอง ก็จะเป็นระดับพนักงานเหมือนกันแต่อาจจะเป็นวุฒิปวช ปวส เลเวลที่ สาม ก็อาจจะเป็นระดับปริญญาตรีเลเวลที่ สี่ ก็จะเป็นปริญญาตรี แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของด้านของวิศวกรอะไรต่างๆนะครับเลเวลที่ ห้า ก็จะเป็นระดับการจัดการระดับผู้จัดการนะครับ เลเวลที่ หก ก็จะเป็นผู้จัดการอาวุโสนะครับระดับ เจ็ด ก็จะเป็นผู้อำนวยการฝ่าย แปด เก้า สิบ ขึ้นไปก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับสำหรับการจัดเลเวลนี้จริงๆแล้วแต่ละองค์กรนี้ไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความเหมาะสมที่เราจะดีไซน์ในส่วนองค์กรเรานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดขององค์กรนะครับลักษณะธุรกิจ ซึ่งตรงนี้ในเรื่องของการจัดเลเวลคงต้องมีการหารือกับทางผู้บริหารนะครับว่าเราต้องการที่จะดีไซน์ในเรื่องของโครงสร้างค่าจ้างเราเนี่ยทั้งหมดกี่เลเวลนะครับตามความเหมาะสมนะครับสำหรับการทำโครงสร้างค่าจ้างอันดับแรกเลยเราต้องมีการวิเคราะห์ค่างานก่อนนะครับซึ่งการวิเคราะห์ค่างานก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่แบบที่นิยมใช้กันนะครับจริงๆแล้วก็มี สอง แบบคือแบบที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดลำดับงาน ซึ่งจะเหมาะกับองค์กรเล็กๆนะครับซึ่งมีตำแหน่งงานไม่มากนะครับอย่างเช่นไม่เกิน สิบห้า ตำแหน่ง ซึ่งก็จะเอาตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าตำแหน่งงานไหนน่าจะมีค่างานที่มากกว่ากันสมมุติว่าพนักงานผลิตกับในส่วนของพนักงานบัญชีนะครับตำแหน่งไหนควรจะมีค่างานมากกว่ากัน อันนี้ถ้ามองแล้วก็ต้องเป็นพนักงานบัญชีใช่ไหมครับซึ่งเขาเป็นปริญญาตรีส่วนผลิตก็อาจจะเป็นแค่มสามมหกนะครับถ้าพนักงานบัญชีได้มากกว่าก็จะเป็นเลขสามก็จะให้สามคะแนนนะครับแต่ถ้าในส่วนของเท่ากันก็จะให้เป็นสองน้อยกว่าก็จะเป็นศูนย์นะครับเสร็จแล้วเราจะมีการเทียบทุกตำแหน่งนะครับที่มีอยู่นะครับเอามาเปรียบเทียบกันทั้งหมดนะครับรวมออกมาเป็นคะแนน ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะครับแต่ว่ามันจะไม่ละเอียดมากมันจะใช้ความรู้สึกนะครับแต่วิธีที่จะแนะนำก็คือเป็นวิธีของการประเมินค่างานโดยกำหนดปัจจัยขึ้นมานะครับแล้วก็มีการเขียนปัจจัยต่างๆให้สอดคล้องตามธุรกิจของเราแล้วก็มีการประเมินไปตามปัจจัยนั้นๆซึ่งก็มีหลักการทำอยู่ สุดท้ายแล้วก็จะออกมาเป็นในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็เอามาเรียงลำดับแล้วก็จัดกลุ่มได้ทั้งหมดสิบกลุ่มนะครับแล้วก็เพื่อไปทำโครงสร้างค่าจ้างต่อไปนะครับเมื่อได้กลุ่มแล้วนะครับขั้นตอนที่สำคัญคือเราต้องมีการสำรวจตลาดภายนอกด้วยเพื่อมาจัดทำโครงสร้างค่าจ้างเงินเดือนอันดับแรกเลยเราต้องสำรวจตลาดก่อนนะครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละตำแหน่งนี้นะครับมีโครงสร้างตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ต้องนำมาคือต้องดูว่านโยบายของบริษัทเรานะครับต้องการจะให้การจ่ายค่าจ้างเนี่ยเทียบเคียงกับตลาดได้เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นปกติแล้วจะต้องเอาเปอร์เซ็นต์ไทที่ห้าสิบนะครับหรือว่าค่าที่ตลาดเขาจ่ายกันนะครับหรือว่าถ้าองค์กรเราบอกว่าเราอยากจะเป็นองค์กรที่จ่ายค่าจ้างที่มันเหนือกว่าคู่แข่งนะครับเราก็อาจจะเอาเปอร์เซ็นต์ไทที่เจ็ดสิบห้ามาใช้นะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่เอามาใช้ก็จะเป็นการทำให้ budget เราเพิ่มขึ้น เมื่อได้ในส่วนของตลาดแล้วนะครับเราก็เอาของตลาดเนี่ยมาเทียบนะครับกับในส่วนของตำแหน่งงานระดับงานที่เรามีอยู่นำไปสู่กระบวนการของการทำโครงสร้างค่าจ้างต่อไปนะครับซึ่งมันก็จะมีศัพท์เทคนิคค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องของการจัดทำ สำหรับโครงสร้างเงินเดือนแบ่งเป็นลักษณะแบบกลุ่มงานนะครับเป็น job group นะครับอย่างเช่นระดับที่หนึ่งถึงระดับที่สิบซึ่งแต่ละระดับนะครับก็จะมีค่าต่ำสุดนะครับหรือเรียกว่าค่า minimum นะครับแล้วก็มีค่าสูงสุดของแต่ละเลเวลหรือแต่ละระดับนั้นนะครับโครงสร้างเงินเดือนจะเป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นกรอบในเรื่องของการจ่ายค่าจ้างค่าตอบแทนให้กับพนักงานเพื่อให้สามารถที่จะควบคุมนะครับในส่วนของงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็มีความเป็นธรรมนะครับในเรื่องของการจ่ายรวมถึงโครงสร้างเงินเดือนนะครับสามารถที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการประเมินผลงานถ้าสมมติว่าผลงานดีนะครับการปรับขึ้นเงินเดือนจะขึ้นตามเรทไหนเมื่อมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับโครงสร้างเงินเดือนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการกำหนดนะครับว่าจากระดับนี้ไประดับนี้เท่าไหร่นะครับ